ค่ะก็สวัสดีพี่ๆนะคะทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เกิดปัญหามาค่ะเมย์ก็ไม่เคยได้ออกมาพูดที่ไหนนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เมย์อยากจะให้สังคมหรือว่าอยากจะให้ใครหลายคนที่เขาอยากจะได้ยินข้อเท็จจริงจากปากเมย์ค่ะได้ยินจากมุมเมย์บ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วข้อเท็จจริงอะค่ะคืออะไรบ้างวันนี้เมย์ก็มีสรุปประเด็นออกมา4ประเด็นหลักๆที่เมย์อยากจะบอกสังคมก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าพี่ๆมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ค่ะ เหนื่อย ค่ะก็ประเด็นที่1นะคะสำหรับประเด็นในเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจของเมย์นะคะทุกคนจากการที่มีข่าวออกไปเยอะมากว่าเราหลอกลวงว่าเราเป็นแชร์ลูกโซ่หรือว่าเราทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายใดๆนะคะเมย์ต้องแจ้งตรงนี้เลยว่า เมย์กับแซคค่ะเราทำธุรกิจออนไลน์เนาะ ก็คือเป็นแบรนด์พรีมายาค่ะที่ผลิตสินค้าที่ดีที่มีคุณภาพเนี่ยค่ะส่งตรงถึงมือผู้บริโภคมาโดยตลอดซึ่งแบรนด์เราเนี่ยค่ะก็เป็นแบรนด์ที่มีตัวแทนจำหน่ายแล้วก็มีโรงงานผลิตสินค้านะคะแล้วก็มีสินค้ามีผู้บริโภคจริงค่ะแล้วก็มีรีวิวเยอะแยะมากมาย ตื่นเต้น <laughs> ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกเลยว่าพรีมายานะคะเราไม่เคยระดมทุนเราไม่เคยหลอกลวง เราไม่เคยเก็บค่าสมาชิกแต่อย่างใดเลยค่ะแม้แต่ตัวแทนเองอะค่ะทุกคนคือการที่เป็นตัวแทนพรีมายาเนี่ยไม่ต้องลงทุนสต็อกของก็สามารถรับกำไรไปได้ คือ ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานมาค่ะเราก็พยายามทำธุรกิจให้ถูกต้องแล้วก็พยายามที่จะเป็นนักธุรกิจเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมมาโดยตลอดซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่เราสองคนเนี่ยจะทำธุรกิจหรือจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายอันนี้ต้องบอกตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เหนื่อย <laughs> คุณแม่เหนื่อยนิดนึงนะคะแล้วก็ประเด็นที่2นะคะก็คือ ประเด็นในเรื่องของ ที่คนพูดถึงไม่น้อยเลยค่ะในประเด็นตัวแทนในเรื่องของ3เดือน15ล้านนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะเป็นประเด็นที่หลายๆคนถามว่าหลอกลวงไหม ทำได้จริงหรือเปล่า เมย์ต้องขอเล่าแบบนี้ก่อนว่าตัวเมย์กับน้องเนี่ยคือเรามีการรู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ที่มีการสนิทสนมกันระดับหนึ่งค่ะแล้วก็ วันนั้นเนี่ยเราเห็นน้องได้โพสต์ Facebook ตื่นเต้น <laughs> <sighs> ตื่นเต้นแป๊บนึงนะคะ คือวันนั้นเนี่ยเราเห็นว่าน้องเนี่ยค่ะโพสต์ Facebook นะคะว่าน้องเนี่ยสามารถทำเงินได้15ล้านซึ่งเราก็เห็นแบบด้วยความไวคือเห็นตัวเลข15ล้านค่ะแล้วก็เห็นโลโก้ธนาคารด้วยความที่เมย์ดีใจมากบอกตรงว่าเมย์เห็นเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่มีต้นทุนอะไรในชีวิตคือเกิดมาไม่พร้อมสักอย่างแต่สามารถทำเงินได้มากขนาดนี้ด้วยความที่ดีใจสุดๆแล้วก็ยินดีกับน้องก็เลยแบบมาโพสต์ Facebook เมย์อย่างไวเลยว่าแบบเฮ้ยเรายินดีกับน้องมากเลยน้องทำเงินได้3เดือน15ล้านแต่ว่าหนูว่าสื่อสารผิดหนูใช้คำว่ากำไรคือหนูแบบหนูไวจริงๆในวันนั้นแต่ว่าต้องบอกว่าหนูไม่มีเจตนาที่จะหลอกลวงใครนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวันสองวันเนี่ยหนูก็มารู้ว่าหนูเข้าใจผิดมันคือยอดขายหนูก็สื่อสารว่ามันคือยอดขายมาโดยตลอดหลังจากนั้นนะคะ ในส่วนนี้หนูก็ต้องยอมรับแล้วก็ ต้องขอโทษจริงๆค่ะที่สื่อสารออกมาเป็นกำไรนะคะแล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีเจตนาที่จะหลอกลวงใครเลยในวันนั้นเนี่ยเรามีแต่ความเขาเรียก ดีใจอะค่ะที่เราเห็นคนคนหนึ่งอะทำได้เพราะเราเห็นน้องเขาแบบเกิดมาแบบบ้านจนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นเด็กคนหนึ่งอะตั้งใจทำงานไปตลอดแล้วก็เขาสามารถที่จะทำเงินได้มากขนาดเนี้ยเมย์ก็มีแต่ความยินดีเพราะตัวเมย์เองเนี่ยก็ไม่ได้โตมาในครอบครัวที่พร้อมหรือว่าต้นทุนที่ดีเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ก็ถ้าตอบประเด็นนี้นะคะว่า3เดือน15ล้านเนี่ยคือทำได้จริงไหมคือทำได้จริงนะคะแต่เป็นยอดขายไม่ใช่กำไรค่ะในตามที่เมย์สื่อสารไป หนูตื่นเต้นมากเลย <laughs> แล้วก็มีหลักฐานมาด้วยวันนี้
ก็จะมี statement ก่อนเนาะนะครับ เป็นตัว statement ของตัวน้องนิ่มเองนะครับ ในส่วนของยอดขายจะเป็นตรงนี้ฮะ15 ล้านนะครับ ก็ 3 เดือนเศษนะครับ มกราถึงเมษาถึงกรกฎาคมปี65นะครับ ก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันก็มีเหมือนกันครับ ในส่วนแบงก์กสิกรนะครับ ก็ยอดขายที่น้องเห็นก็ตามนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ คือเมย์ก็ยังมองว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนแล้วก็น่ายินดีไปกับน้องค่ะที่แบบน้องอย่างที่เมย์บอกว่าน้องสามารถทำได้มากขนาดนี้ตรงนี้มันเป็นความผิดพลาดของเมย์เองที่เมย์เข้าใจผิดสื่อสารผิดในวินาทีในวันนั้นนะคะเมย์ก็ต้องขอโทษน้องนิ่มด้วยที่ได้รับผลกระทบจากความเข้าใจผิดของเมย์นะคะแล้วก็เมย์ก็ต้องขอโทษตัวแทนจำหน่ายทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ยังไงเมย์ก็ ต้องขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ต่อไปนี้เมย์ก็จะพยายามมีสติแล้วก็รอบคอบกับสิ่งที่เมย์จะทำหรือเมย์จะโพสต์หรือจะอะไรเนี่ยให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ประเด็นที่3นะคะประเด็นในเรื่องของรายได้แล้วก็ตัวบริษัท ค่ะประเด็นที่3คือประเด็นรายได้แล้วก็กำไรของบริษัทนะคะที่ทุกคนพูดถึงว่า ทำไมน้อยจัง แล้วตัวแทนทำได้เยอะขนาดนั้นจริงหรอหรือว่าบริษัทเราเนี่ยมีการหลบหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือเปล่า เมย์ต้องขอชี้แจงแบบนี้ค่ะคือในปีที่ทุกคนเห็นว่าเราขายได้เยอะเนี่ยมันคือปี65มันคือปีที่แล้ว แต่ว่ายอดที่คนดูมันคือปี63 64ซึ่งมันคนละปีกัน แล้วก็ในปี65เนี่ยเป็นปีที่ตัวแทนเมย์ขายได้เยอะจริงค่ะทุกคนมันเป็นปีที่เราแบบ มีแผนธุรกิจเรามีระบบเราเอาประสบการณ์ของเราทั้งหมดที่เราแบบเป็นเด็กเป็นแม่ค้าเนี่ยกลับมาทำงานแบบใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะก็มียอดขายที่เติบโตมากๆแต่ในปี63 64เนี่ยมันเป็นปีที่ ต้องบอกว่าเราทำกันเอง2คนเนาะแล้วก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สรรพากรก็ได้เข้ามาตรวจสอบ ได้เข้ามาขอข้อมูลจากเราทั้งหมดแล้วตัวเราทั้งสองคนก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ declare ทุกอย่างไปหมดแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าทุกๆอย่างที่เราสื่อสารออกไปเป็นคอนเทนต์อ่ะมันก็คือ marketing ของบริษัท marketing ก็คือต้นทุนของบริษัทมันจึงทำให้ บริษัทเรามีรายจ่ายมีกำไรที่น้อยอย่างที่ทุกคนเห็น แต่ในส่วนของปี65ที่แบบบริษัทเรากำลังเติบโตมากๆคือปีที่แล้วอะค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอติดตามได้เลยเพราะมันจะถึงรอบการจ่ายภาษีเนี่ยในเร็วๆนี้ ก็เดี๋ยวเมย์ก็พยายามทำทุกๆอย่างให้มันถูกต้องบอกตรงว่า อย่างที่บอกเราอยากจะเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมเราอยากจะทำทุกอย่างให้บริษัทเราเติบโตยั่งยืนอะไรที่เรารู้ว่าผิดอ่ะเราก็พยายามแก้ไขพยายามเรียนรู้มาโดยตลอดซึ่งไม่มีทางหรอกที่คนอย่างเมย์จะทำผิดพลาดซ้ำๆแล้วไม่มีทางหรอกที่คนอย่างเมย์จะแบบรู้ว่าผิดแล้วยังทำต่อมันไม่มีทางจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องชี้แจงแบบนี้ด้วย ค่ะ เหนื่อย ค่ะแล้วก็ประเด็นที่4นะคะอันนี้เป็นประเด็นที่เมย์อยากพูดมากที่สุดแล้วก็เป็นประเด็นที่เมย์ได้รับผลกระทบมากๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเพราะว่า ตั้งแต่เกิดปัญหามาค่ะเมย์ไม่เคยได้ออกมาพูดเลยทำให้มันเกิดการตีความต่างๆนานามันอาจจะเป็นความผิดของเมย์เองที่เมย์ไม่เคยได้ออกมาพูดทำให้สื่ออาจจะตีความเรื่องราวของเราไปเยอะมากจนเราได้รับผลกระทบสุดๆจากเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือคดีที่เมย์โดนหมายจับล่าสุดค่ะ คือเมย์ผิดในส่วนของพรบคอม เมย์เนี่ยไม่ได้โดน เมย์ผิดในเรื่องของพรบคอมในเรื่องของการที่เมย์สื่อสารใช้คำว่ากำไรในเรื่องของ3 เดือน15 ล้าน ที่มีข้อความบางส่วนที่มันผิดพลาดไปคือไม่ใช้คำว่ากำไรอ่ะเพราะจริงๆมันคือยอดขาย เมย์แล้วก็บริษัทเมย์นะคะเราไม่ได้โดนฉ้อโกงเราไม่ได้โดนหลอกลวงแล้วเราก็ไม่เคยหลอกลวงใครค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวแทนก็เช่นกันคือตัวแทนเราก็โดนในเรื่องของพรบคอมเหมือนกันค่ะคือเขาได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์รูป before after ซึ่งมันผิดหลักโฆษณาปกติแล้วมันต้องขออนุญาตอย.ก่อน คือต้องบอกอีกว่าแบบตรงนี้เมย์ต้องขอความเห็นใจพี่ๆสื่อนั่นแหละค่ะ คือสื่อก็เป็นตัวกลางเนาะที่จะทำให้คนในสังคมอะค่ะเขารับทราบรับรู้ ว่าข่าวหรือว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร คือวันเนี้ยถ้าสมมติทุกๆคนอยากรู้อะไรหลังจากนี้ทุกคนสามารถยกหูหาผู้จัดการเมย์หาเมย์ได้เลยว่าเฮ้ยเมย์มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยเมย์ก็พร้อมที่จะให้ข้อเท็จจริงต่างๆเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะคือข่าวที่มันออกไปอะต่อให้มาลบให้เมย์หรือมาแก้ให้เมย์อะแต่มันออกไปแล้วอะเมย์เสียหายไปแล้ว อันนี้นอกสคริปต์สุดๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ผมถามทนายนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ
อย่างคอนเทนต์ที่ออกไปต่างๆนานาหรือการโพสต์ของคุณเมย์เองหรือของเพจเนี่ยได้ปรึกษาทนายไหมครับ
ครับในช่วงปีที่ผ่านมาถึงปีนี้นะครับก็เริ่มมีการมาปรึกษานะครับในฝ่ายของกฎหมายเราเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เองนอกจากฝ่ายกฎหมายแล้วเนี่ยเรื่องของบัญชีภาษีเหมือนกันครับก็มีผู้ทางด้านภาษีเนี่ยมาดูแลเพิ่มเติมนะครับแต่เป็นช่วงก่อนที่เกิดเหตุการณ์ที่มีการออกสื่อต่างๆนะครับ
คือหลังที่จะเกิดหรือก่อนที่จะเกิด
หลังครับ
คืออันนี้หนูได้เพิ่งร่วมงานพี่ทนายนะคะคือต้องบอกว่าเมย์กับแซกเนี่ย คือปีนี้ก็เข้า30ซึ่งต้องคือมันเป็นปี2ปีเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูโตขึ้นแล้วก็เป็นไม่อยากเป็นแม่ค้าและอยากจะเป็นนักธุรกิจและอยากจะทำงานทุกๆอย่างให้ถูกต้องแล้วก็แบบเติบโตแบบยั่งยืนจริงๆอะไรที่ถูกและควรอะแม้แต่บัญชีแม้แต่ทนายหรือว่าการปรึกษาคอนเทนต์อะไรที่ถูกและสมควรอะหนูเอามาปรับใช้ทั้งหมดเพราะมันคือเขาเรียกว่าวุฒิภาวะของเราด้วยคือเราโตขึ้นด้วยเมื่อก่อนคือเราเด็กอะพี่คือแบบขายของมาตั้งไลฟ์ขายของทำมาตั้งแต่เด็กใส่ชุดนักเรียนชุดมหาลัยขายของคือมันทำมาเรื่อยๆจนบางทีเราก็ไม่รู้ว่ากฎหมายหรือกติกาอะไรบ้างเนี่ยมันถูกหรือควร
อืม อ๋อคือเราจะบอกว่าเราไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการถูกไหมที่ทำ
ในอดีตแต่ว่าวันที่เราโตกันแล้วเนี่ยเราก็อะไรที่ถูกอะเราก็แยกแยะได้อยู่แล้วค่ะว่าอะไรถูกหรือว่าอะไรผิดอะไรที่ทำให้เราเติบโตอะไรที่ทำให้เราแย่ลงอะ
อืม
คนอย่างเราอะสองคนอะก็เลือกสิ่งดีๆให้กับธุรกิจให้กับตัวเราอยู่แล้วแล้วก็อย่างประเด็นเมื่อกี้นะคะคือเมย์ก็ต้องขอความเห็นใจจากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนละกันที่จะตีแผ่ข้อเท็จจริงต่างๆนะคะเพราะว่าเราก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากอย่างตัวเมย์เนี่ยพอจะ ที่จะดูแลตัวเองได้แต่ว่าอย่างตัวแทนเมย์ที่แบบไปพาดหัวหรือไส้ในหรืออะไรที่มันบิดเบือนหรือว่าผิดจากความจริงมากๆเนี่ย คนบางคนเขาไม่มีรายได้จากการที่แบบ เขาโดนตาหน้าว่าเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็สงสารเขาแล้วตัวแทนเราก็คือได้รับผลกระทบจากตรงเนี้ยโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็ขอความเห็นใจจากพี่ๆทุกคนละกัน ค่ะ
ถามคุณทนายค่ะแล้วตอนนี้ขั้นตอนทางกฎหมายเป็นไปถึงขั้นตอนไหนคะ
ในส่วนของคดีเรื่อง3 เดือน15 ล้านนะครับหรือว่าเรื่องของการแชร์ before after ของตัวแทนนะครับเรื่องของน้ำหนักนะครับเปรียบเทียบน้ำหนักเนี่ยครับที่มีการโพสต์การแชร์เนี่ยก็จะผิดเฉพาะในส่วนของตัวแทนนะครับ ผิดพรบคอมแล้วก็ผิดพรบอย.นะครับแต่ส่วนของน้องนิ่มแล้วก็น้องเมย์นะครับก็จะผิดในส่วนของพรบคอมอย่างเดียวนะครับขณะนี้ทั้งสองคดีนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับพิจารณาสำนวนของตำรวจอยู่นะครับชั้นตำรวจที่ไซเบอร์ครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่เบื้องต้นเองนะครับในส่วนของตัวเมย์หรือว่าตัวแทนต่างๆนะครับก็ได้ให้ถ้อยคำแล้วก็นำหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารรูปแบบธุรกิจต่างๆใบอนุญาตต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้นำส่งที่พนักงานสอบสวนไปหมดแล้วนะครับก็รอแค่ว่าตำรวจเองพิจารณาสำนวนแล้วก็แจ้งมาว่าจะมีการประสงค์จะสอบสวนเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมนะครับตามขั้นตอน
เขาด้วยเพราะด้วยธุรกิจเรามันโตค่อนข้างเร็วมันเลยโดนจับตามองด้วยหรือเปล่าครับด้วย
นะครับ
หนูมองว่าก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเมย์กับแซกก็คือทำคอนเทนต์ที่มันไม่ได้ระมัดระวังหรือขาดสติอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์เราเป็นทั้งยูทูบเบอร์เราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยบางทีหลายๆอย่างมันออกไปเนี่ยมันก็นอกเหนือ
อืม
control แล้วก็ทำให้สังคมหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยเข้าใจเราผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของธุรกิจหรืออะไรอะเมย์บอกตรงว่าเมย์พยายามทำให้มันดีอยู่แล้วอะคือเมย์ตั้งใจใช้ชีวิตของเมย์มาตลอดให้มันดี คือไม่มีทางหรอกที่เมย์จะเลือก ถ้ามันมีทางถูกกับผิดเมย์จะไปเลือกทางผิดทำไมมันไม่มีทางอยู่แล้วอย่างที่เมย์บอกค่ะ
หลังจากนี้การลงคอนเทนต์อะไรต่างๆต้องระมัดระวังมากขึ้นไหม
ก็ระวังค่ะคือมันก็เป็นบทเรียนที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนว่าเฮ้ยทุกๆอย่างที่เราได้โพสต์ลงไปในโซเชียลมันก็เป็นดาบสองคมเมื่อก่อนเราไม่ได้คิดหรอกมันทำไปเพราะเราอยากจะ เฮ้ยสิ่งนี้เราไม่เคยเจอสิ่งนี้เราอยากจะแชร์ให้เห็นคือมันมีแต่เจตนาว่าอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นเพราะเราเป็น content creator อยู่แล้วมันไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนอกจากว่าคือเราเป็นนักสร้างคอนเทนต์ พอหลังจากที่มันเกิดเรื่องขึ้นน่ะมันก็ทำให้หนูได้รับบทเรียนแล้วก็เอ้ยจะลงอะไรเราก็คิดให้มันรอบคอบก่อนว่าเอ้ยสิ่งนี้ดีหรือเปล่าที่จะลงไปก็กลัวว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาทำลายเราอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าคำว่าธุรกิจในไอ้คำว่ากำไรในธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่อันเนี้ยค่ะ
ใช่ไหมครับมัน อันตรายมากนะครับ
ค่ะหนูก็ได้เรียนรู้ค่ะตรงนี้จริงๆ
ถึงผมถึงถามไงว่าได้ปรึกษาทนายไหมก่อนที่จะลงอะไรไปสักอย่าง
คือโดยปกติธุรกิจหนูมีตัวแทนจำหน่ายคำว่าเขาขายของแล้วเขามีกำไรมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะหนูอาจจะต้องใช้บ่อยอยู่แล้วเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าก็คือเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริงๆอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่หนูต้องตีแผ่หรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในธุรกิจจริงของหนูอยู่แล้วแต่วันนั้นน่ะคือหนูสื่อสารผิดคือน้องเขา3 เดือน15 ล้านมันคือยอดขายมันไม่ใช่กำไรหนูสื่อสารผิดมันก็เลยอาจจะเกิดทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่ตามมาอย่างที่เรารับทราบกันอย่างเงี้ยค่ะ
Statement ของน้องนี่คือมีเงิน15 ล้านเข้าใช่ไหม
ค่ะ
3 เดือนเหรอ
น้อง
ของน้องคนเดียวเลยเหรอคะ
ค่ะ
น้องเขาได้บอกไหมครับว่าเขามีกลวิธียังไงในการทำ3เดือน 15ล้าน
คือน้องเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะน้องเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาเป็นเหมือนมีตัวแทนเขาเป็นคนดังไม่ต่างจากเราอย่างเงี้ยคือการที่จะมีตัวแทนมาอยู่ในสายเขาเยอะๆหรือการที่เขาจะทำเงินได้หรือการที่เขาจะขายของได้เยอะๆเนี่ยหนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็เป็นเรื่องปกติในธุรกิจออนไลน์
อืม
คือน้องเขาไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้วอะน้องเขาเป็นคนเก่งคนนึงอะค่ะคือเป็น content creator อีกหนึ่งคนที่ทำสื่ออะไรออกไปมันก็มี engage ที่ดีมีการรับรู้ที่มากเท่ากับว่าโอกาสการขายหรือว่าโอกาสที่เขาจะทำยอดได้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลย
ซึ่งยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นการเตรียมกันให้ลงแบบนั้นใช่ไหม
ไม่มีอะค่ะ <laughs> หนูคงไม่เตรียมแล้วก็สร้างความเสียหายให้หนูขนาดนี้
แต่หลายคนเขามันมองในรูปแบบนั้น
ค่ะ ค่ะเนี่ยหนู
มันชัดซะจนแบบนั้นเลยไงมันหลายคนเข้าใจตรงกันด้วยซ้ำ
คือตึงตรงนี้หนูก็อยากจะชี้แจงถ้าหนูสามารถตอบแล้วก็อธิบายให้พวกพี่เข้าใจให้มันกระจ่างได้หนูก็ยินดีนะแต่ว่าทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติในธุรกิจว่าน้องเขาก็ภูมิใจในตัวเองที่เขาทำได้หนูเองก็รักเขาเหมือนน้องสาวหนูเห็นเขาทำได้แบบพี่บ้านเขาต้นทุนชีวิตเขาไม่มีเลยอะคือแบบเขามาทำเงินเลี้ยงดูตัวเองได้เด็ก19ปีมาเลี้ยงดูตัวเองได้ขนาดเนี้ยไม่เป็นภาระครอบครัวแล้วยังเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกเรามองว่าเนี่ย มันคือคนที่ควรจะสนับสนุนแล้วคนที่ควรจะแบบเชิดชูเป็นไอดอลเป็น role model ของสังคมซะด้วยซ้ำ
แล้วรูปที่โพสต์เฟซบุ๊กกับรถหรูอะครับอันนั้นซื้อจริงหรือยังไงครับอธิบายนิด
ไม่ค่ะคือวันนั้นเนี่ยต้องแจ้งแบบนี้ก่อนคืออันนี้มันน่าจะเกิดจากการตีความของรูปที่ออกไปโดยไม่มีคำพูดจากเราเนาะวันนั้นหนูไปดูรถพี่ชายหนูจะซื้อรถหนูก็ไปดูรถการที่เราจะไปช้อปปิ้งรถก่อนซื้อคงจะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแล้วน้องอยู่ในรถด้วย ก็คือน้องก็ถ่ายรูปหนูก็บอกเอ้ยถ่ายรูปสิก็วันหนึ่งเธอฉันว่าเธอได้ซื้ออยู่แล้วพี่ว่าหนูจะต้องเป็นคนที่เป็นเด็กต่างจังหวัดที่ขับปอร์เช่ได้แน่นอนพี่ผมคือเราดูจากการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วการที่หนูเองเวลาไปมอเตอร์โชว์หนูยังถ่ายรูปกับรถหรูเลยอะ
อืม
หรือหนูว่าทุกๆคนตรงนี้ก็เช่นกันมีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูอะไรทุกคนก็น่าจะถ่ายรูปกับสิ่งที่เราอยากได้น้องก็เป็นแบบนั้นในวันนั้นไม่ได้มีเจตนาว่าไปโชว์รูมดีกว่าแล้วก็ไปถ่ายรูปมาหลอกลวงคนแล้วน้องก็ไม่ได้โพสต์ว่าซื้อด้วย มันน้องบอกว่าจะทำไม่ได้หรืออะไรสักอย่างอ่ะหนูจำไม่ได้อะค่ะแต่เนี้ยมันเป็นการที่เราเอารูปไปแล้วเราไปตีความกันต่างๆนานา เขียนข่าวกันเองหรือเปล่าเนี้ยค่ะ แต่ว่าจากต้นตอจากหนูจากน้องจากเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยคือเราไปหนูจะซื้อรถ ครอบครัวหนูจะซื้อรถหนูก็เลยไปช้อปปิ้งรถ
นี่ไม่ได้ซื้อ นี่ไม่ได้ซื้อ
นิ่มไม่ได้ซื้อนิ่มไม่เคยบอกว่านิ่มจะซื้อรถ
คุณเมย์จะซื้อ คุณเมย์จะซื้อ
ใช่ค่ะครอบครัวหนูจะซื้อรถ แต่น้องก็ไม่ได้สื่อสารน้องจะซื้อรถอะน้องไม่ผิดเลยอะอันนี้หนูต้องออกตัวแทนจริงๆมันเป็นการที่แบบเราไม่เคยได้ออกมาพูดทำให้มันเกิดการตีความไปต่างๆนานาจริงๆหลังจากนี้พี่มีอะไรพี่ถามหนูเลยเดี๋ยวหนูจะให้เบอร์ส่วนตัวไปด้วย
พอมันมีดราม่าได้มีการคุยกับน้องไหมคะ
คุยกันตลอดค่ะมีการคุยมีการให้กำลังใจกันตลอดเพราะว่าดราม่าที่เกิดขึ้น ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสร้าง ผลกระทบทั้ง ทุกๆอย่างแล้วก็ถึงรวมถึงสภาพจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราก็มีการคุยแล้วก็มีการสื่อสารกันตลอดเมื่อกี้ก็ยังยกหูหากันเลยว่าพี่ขอกำลังใจหน่อยพี่จะแถลงข่าวเรื่องนี้เรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ครับกรณีที่คุณอัจฉริยะไปร้องตำรวจปอสครับเห็นหลังพบว่ามีหลักฐานว่าทางบริษัทของคุณเองมีการเลี่ยงจอดสอเจตนาเลี่ยงภาษีครับอันนี้จะชี้แจงยังไง
ค่ะตรงนี้เราอย่างที่เมย์แจ้งไปข้างต้นนะคะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สรรพากรก็ได้เข้ามาตรวจสอบเราทั้งหมดแล้วซึ่งเราก็ให้ความร่วมมือทุกๆอย่างกับหน่วยงานรัฐหนูบอกตรงว่าหนูให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอดเพราะเราเป็นนักธุรกิจอะค่ะการที่เราจะเจอกับเจ้าหน้าที่สรรพากรการที่เราจะเจอตำรวจหนูมองว่ามันเป็นเพื่อนคู่คิดกันมาโดยตลอดอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยแล้วก็ หนูก็คือเราก็ให้ความร่วมมือกับเขามาโดยตลอดอย่างเจ้าหน้าที่สรรพากรเราได้เข้ามาแล้วที่นี่ค่ะ
เราคิดว่าเราจะแจ้งความเขากลับไหม
ไม่ค่ะหนูมองว่าคืออย่างพี่หนูเขาจะเรียกเขาว่าพี่มาโดยตลอดเนาะคืออย่างพี่อัจฉริยะเนี่ยค่ะคือต้องกล่าวอ้างว่า หนูมองว่าหนูก็เคารพเจตนารมณ์ในสิ่งที่เขาทำนะคือเขาก็ต้องการที่จะยกระดับสังคมให้สูงขึ้นในการที่เขากล่าวหาว่าเราเป็นแบบนั้นไหมแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอ่ะหนูก็แค่มาชี้แจงให้สังคมได้รับรู้ความจริงว่าหนูเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็มองว่าเจตนาเขาหรือสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเป็นก็อย่างที่บอกว่าเขาต้องการจะยกระดับสังคมถ้าเราผิดเราก็ควรได้รับผิดแต่ถ้าเราไม่ผิดเราก็ต้องชี้แจงให้สังคมรับรู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร
เราก็ยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์
ค่ะหนูก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองค่ะ
หลังจากถูกดำเนินคดีพี่เมย์มีการโพสต์ Facebook บอกว่ารู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือใครอะไรยังไงเดี๋ยวจะเช็คบิลตรงเนี้ยชี้แจงหน่อยครับ
เฮ้ยอันนี้เป็น FC ตัวจริงเลยเพราะว่าคือวันนั้นเนี่ยหนูเล่น Twitter แล้วหนูรู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ Twitter แกล้งหนูแล้วหนูก็มาโพสต์ด้วยความที่หนูใช้ Facebook หนูว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเป็น sandbox ของหนูอยู่แล้วหนูก็ไม่คิดว่าการที่หนูจะแบบคิดถึงพ่อถึงแม่แล้วบ่นไปอะไรไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องซึ่งวันนั้นน่ะหนูแค่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ Twitter แล้วมันโพสต์แกล้งหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยพิมพ์ไปแบบนั้นหนูไม่ได้หมายถึงใครอะไรเลยแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องเด็กๆเด็กน้อยของหนูซะด้วยซ้ำค่ะแต่นี้แล้วก็หนูก็ตกใจมากวันนั้นที่พอหนูโพสต์ไปแล้วก็ทุกสื่อก็คือเขียนข่าวหนูอะไรเงี้ย เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เมย์อยากพูดอะไร
มีอะไรอยากพูดอีกไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะก็หนูก็ ต้องขอโทษกับสิ่งที่หนูได้แบบไม่มีสติ แล้วก็เขาเรียกว่าแบบ ทำสร้างปัญหาแล้วก็ทำให้สังคมขุ่นเคืองใจไม่แล้วก็ไม่ไว้วางใจเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนี้หนูก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง ว่าเราเนี่ยก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันแล้วเราก็ทำตัวมาอย่างดีมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยในการทำธุรกิจเนี่ยสินค้าเราแบรนด์เราเราก็พยายามสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ลูกค้า มาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาพอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะมันก็เป็นบทเรียนสะท้อนให้หนูได้เฮ้ยต่อไปเนี้ยมันต้องรอบคอบแล้วก็มีสติจะทำอะไรก็แบบต้องนึกเยอะๆหรืออะไรเงี้ยก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะก็จะเป็นบทเรียนอย่างที่บอกเลยให้หนูได้ปรับปรุงตัวเองแล้วก็แก้ไขให้ทำธุรกิจเนี่ยได้อย่างดียิ่งขึ้นยังไงตลอดระยะเวลาที่เกิดปัญหามาค่ะเมย์ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจจากลูกค้าจากตัวแทนจากทุกๆคนที่อยู่ข้างกายที่คอยยื่นมือให้คำแนะนำเรามาตลอดคือมันก็มีความหมายกับหนูมากๆเพราะว่าในวันที่เราอ่อนแอที่สุดหรือในวันที่เราล้มอ่ะมือทุกมือหรือเสียงทุกเสียงมันก็มีความหมายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอขอบคุณมากแล้วก็สัญญาเลยว่าจะไม่ผิดเรื่องเดิมๆอีกแล้วก็จะพยายามทำทุกๆอย่างให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ยกระดับสังคมนี้ให้สูงขึ้นค่ะ
แล้วที่ผ่านมามันกระทบธุรกิจอะไรไหมครับที่พวกเราตั้งแต่ลง
ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า ข่าวทุกๆอย่างที่มันออกไปพอมันไม่ใช่ความจริงอะค่ะมันก็กระทบกับธุรกิจหนูกับส่วนเรื่องส่วนตัวหนูกับเรื่องงานหนูโดยตรงแล้วก็กระทบเป็นอย่างมากอยู่แล้ว
ขนาดไหน
ก็แต่ก็ทำอะไรไม่ได้คือเราคิดว่า เราปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเราปล่อยให้มันมีหลักฐานเราปล่อยให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันตอบตัวมันเองคือ แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาพูดทีเดียวดีกว่าเหมือนกับวันนี้หนูก็คิดว่าหนูเงียบมาตลอดเลยอะจนมันไม่มีอะไรดีขึ้นวันนี้หนูก็ขอพูดในมุมของหนูบ้างแล้วกันแล้วหลังจากนี้เราก็รอเวลาให้มันพิสูจน์ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขอถามนิดนึงครับทำไมก่อนหน้านี้เราถึงเลือกที่จะเงียบมาตลอดไม่ยอมออกมาพูดตั้งแต่แรก
คือหนู มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาของหนูค่ะคือหนูไม่อยากจะมาโต้เถียงหรือว่าใส่ไฟหรือทำให้อะไรมันยืดเยื้อแล้วไม่จบไม่สิ้นหนูคิดว่าการที่ตอบคำถามสังคมหรือตอบพี่ๆนักข่าวได้ดีที่สุดก็คือหลักฐานก็คือบุคคลที่3มันจะได้แบบจบแล้วก็ชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนักที่สุดอย่างเช่นวันนี้หนูก็คิดว่ามันก็ถึงวันที่หนูควรจะพูดแล้วหนูก็อยากจะทำงานต่อแล้วหนูอยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆหนูอยากจะ เป็นกลับมาเป็นคนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยแบบมันถึงเวลาแล้วที่วันนี้เราจะต้องออกมาพูดแล้วก็มาแสดงจุดยืนของเราบ้างค่ะ
เพิ่มเติมนิดนึงค่ะตรงของคลินิกอะค่ะ มันจะมีภาพที่ปรากฏคุณใบเตยอยู่ด้วยอันนี้คือเรามีความเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ พอดีว่าเมย์เปิดคลินิกใช่ไหมคะมีพี่ใบเตยเป็นหุ้นส่วน กับหนูค่ะก็เลยได้มีการถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
แล้วอย่างนี้มันกระทบถึงเรื่องของการดำเนิน
แน่นอนค่ะกระทบทั้งหมด
ธุรกิจหรือว่าแบบ
ที่คือกระทบทั้งหมดเลยคือข่าวที่ออกไปกระทบหนูแบบ 100% นี่เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูที่หนูเคยเจอมา
แล้วตอนนี้คุณใบเตยยังร่วมหุ้นอยู่ไหมคะเพราะว่าแบบคุณใบเตยก็โดนคดีหลายๆอย่าง
ก็
อืม
ที่
มีการหยุดพักตรงนั้นไปค่ะเพื่อให้ทุกๆคนไป declare ตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองแบบโปร่งใส
คือถอนหุ้นไปแล้ว
พิสูจน์ตัวเอง
ถอนไหมคะ
มีการหยุดพักธุรกิจไป หนึ่งตอนนี้กำลังหยุดพักธุรกิจอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกๆคนไปเคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปพิสูจน์ตัวเองต่อสังคมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาทำงานกันใหม่ค่ะ
คือพัก
โอเคค่ะ